สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มา ลองเล่นแอปเป๋าตังนะคะ เราจะมา ลองใช้ การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยผ่านแอปเป๋าตังว่าจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากเราลงทะเบียนเติมเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เข้ามาที่หน้าเป๋าตังนี่แหละนะคะ แล้วก็ลงไปที่ด้านล่างนะคะ จะมีเมนูอยู่ด้านล่าง มีหน้าแรก ดีมาร์เก็ต มีสแกน คิว อาร์ Code บริการแล้วก็โปรไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก ที่บริการค่ะจิ้มเลยจืด อ่า เสร็จแล้วก็จะมีโครงการและมาตรการรัฐมานะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ตื่นเต้นจัง สลากดิจิตอลไม่เกินราคา ค้นหาเลขได้ง่าย จ่ายผ่าน G-Wallet ราคา แปดสิบ บาททุกใบไม่มีค่าธรรมเนียม อ่านต่ออีกสักหน้าหนึ่ง ขึ้นเงินรางวัลได้ทันที เก็บสลากไว้ในที่เดียวรู้ผลรางวัลทันที รับเงินสะดวกทุกที่ทุกเวลา นะคะ อ่า เรามาลองดูซิเริ่มใช้งานปึ๊บ อ่า พอเราอ่านจบเราก็ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการนะคะ เพราะถ้าเราไม่ยอมรับเราก็ไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็กดตกลง ซึ่งมันจะมีหัวข้อซื้อสลากดิจิตอลนะคะ สามารถซื้อสลากของงวดนี้ได้ถึง สิบสี่นาฬิกาของวันประกาศผลรางวัล ซึ่งมีเอ่อซื้อสลากดิจิตอลคือค้นหาเลขเด็ดนะคะ แล้วก็มีสแกนซื้อสลากนะคะ ต้อง ไปที่ร้านค้านะคะ มีงวด เอ่อ งวดก่อนหน้าให้ดูด้วยนะคะ คนนี้รวยรวยรวยนะคะ ถูกลอตเตอรี่มาขึ้นเงินได้ที่กรุงไทยทุกสาขาหักค่าธรรมเนียมไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สู้ตายนิดนึงนะคะ เมนูด้านล่างก็จะมีหน้าหลักอย่างนี้นะคะ สลากของฉัน อ่ะ เรามาดูซิ ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ ไม่มีรายการสลากนะคะ งวดย้อนหลังคือ ถ้ามีประวัติการซื้อมันก็จะมาขึ้นอยู่ในนี้นะคะ ในส่วนของสแกนเก็บ ก็คือซื้อมาก่อนแล้วแหละงวดนี้นะคะ ตอนที่ ทุกคนเห็นคลิปนี้อาจจะดูแล้วแหละว่าโดนกินไปแล้วนะคะ เงินที่จ่ายไปนะคะ อันไหนมาลองดูซิ ปั๊บ โอ้ขึ้นเลย ขึ้นเลย เก๋ๆนะคะ เก็บแล้วหนึ่งใบนะคะ นี่คืองวดปัจจุบันของเรานะคะ อ่ะ เรามีอีกหลายใบเลยนะคะ ให้รู้กันไปเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะรู้ว่าเราถูกหรือไม่ถูกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเรามีเลขหลายใบนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ งวดนี้ อื่นๆนะคะ อื่นๆ ประวัติการซื้อสลาก ประวัติขึ้นเงินรางวัลนะคะ แล้วก็ผูกบัญชีรับเงินรางวัล สามารถตั้งค่าได้นะคะ ให้ผ่านกรุงไทย Next หรือว่าระบุบัญชีกรุงไทยนะคะ ซึ่ง ถ้าเราไม่มี ก็ต้องไปเปิดกรุงไทยหรือเอาไปขึ้นที่ธนาคารอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อเขาผูกเฉพาะกับกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ที่สามารถรับเงินได้ทันทีเลยนะคะ พบกับบริการซื้อสลากดิจิตอลเร็วๆนี้นะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆรอติดตามนะคะ เราจะมารีวิวหลังที่เขาอนุญาตให้ซื้อนะคะ ก็คือ หกโมงเช้านะคะ ของวันที่สองมิถุนายนนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ